โปรแกรมโหดรอให้อาร์เซนอลพิสูจน์ความพร้อมลุ้นแชมป์ อาร์เซนอลการันตีการเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบน็อกเอาท์ไปเรียบร้อย หลังเก็บชัยชนะครบ 7 นัดรวดในรอบลีกเฟส ทำให้เกมนัดสุดท้ายกับไครัตไม่มีผลต่ออันดับ เปิดโอกาสให้มิเกล อาร์เตต้าใช้เป็นเวทีหมุนเวียนผู้เล่นที่กรำศึกหนักมาตลอด จากผลงานในยุโรปที่ยิงไปถึง 20 ประตูและเสียเพียง 2 ประตู แสดงให้เห็นถึงสมดุลระหว่างเกมรุกและเกมรับที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามเมื่อหันกลับมามองในพรีเมียร์ลีกภาพกลับสวนทางอย่างเห็นได้ชัด เพราะตลอด 3 นัดหลังสุดในลีก อาร์เซนอลทำได้เพียง 2 ประตู สะท้อนปัญหาความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้าย ที่เริ่มกลายเป็นประเด็นสำคัญ ความท้าทายยิ่งทวีความเข้มข้นเมื่อโปรแกรมถัดไปอัดแน่นด้วยเกมสำคัญ เริ่มจากการดวลกับลีดยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกนัดที่ 24 ต่อด้วยศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศกับเชลซี ซึ่งสกอร์ยังเปิดกว้าง แม้ปืนใหญ่จะกุมความได้เปรียบเล็กน้อยที่ชนะมา 3-2 ก่อนปิดท้ายด้วยการเจอซันเดอร์แลนด์ในลีกนัดที่ 25 ซึ่งการพบกันก่อนหน้านี้จบลงด้วยผลเสมอ แสดงให้เห็นครับว่าทุกแต้มในช่วงนี้ไม่ใช่งานง่าย ปัญหาการจบสกอร์ยิ่งถูกตอกย้ำจากสถิติดาวซัลโวในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของอาร์เซนอล โดยวิกเตอร์โยเคเลสและเลอันโดร ทรอสซาร์เป็นดาวซัลโวร่วมกันอยู่ที่ 5 ประตู สะท้อนให้เห็นว่าทีมยังขาดกองหน้าที่สามารถทำประตูในลีกได้อย่างสม่ำเสมอ ด้วยสถานการณ์ครับทำให้ช่วงโปรแกรมต่อจากนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องการ rotation ผู้เล่น แต่หากว่าอาร์เซนอลยังแก้ปัญหาพื้นที่สุดท้ายไม่ได้ การลุ้นแชมป์ลีกอาจต้องเจอกับความกดดันที่หนักขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้